หลังจากที่ Toyota Corolla ปรับโฉมกันทั้งตระกูลไปแล้ว Toyota Corolla Cross เวอร์ชันอเมริกาเหนือก็มีการติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยเช่นกัน แต่จะติดตั้งแบบง่ายๆก็คือใส่เครื่องยนต์ปุ๊บ ก็เป็นรุ่นใหม่ไปมันก็จะง่ายไปใช่ไหม ก็จะมีการปรับปรุงหน้าตาไป มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลง หน้าตาภายนอกนะครับจำง่ายๆก็คือดีไซน์ก็ยกมาจากเวอร์ชันญี่ปุ่นเลย ทั้งกระจังและกันชนหน้าก็มาในรูปแบบนี้ ส่วนล้ออัลลอยนั้นเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะล้อขนาดไหนดีไซน์นั้นก็จะเหมือนกันกับเวอร์ชันญี่ปุ่นเป๊ะเลย ทั้ง สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้ว สังเกตดีๆจะพบว่าไฟหน้านั้นก็ยังคงเหมือนกับเวอร์ชันปกติทุกประการก็คือเหมือนกับเวอร์ชันบ้านเรานั่นแหละ เช่นเดียวกับไฟท้ายนะครับที่ดีไซน์ยังคงเดิมกันชนหลังจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ดูพลิ้วไหวขึ้น แต่ก็มีเรื่องตลกก็คือว่าสำหรับ Corolla Cross นั้น ถ้าอยากได้เครื่องไฮบริดใหม่ ต้องแลกกันระหว่างไฟใหม่ในเวอร์ชันยุโรป หรือหน้าใหม่ในเวอร์ชันญี่ปุ่น จะเอามารวมกันนั้นก็อาจจะไม่ได้นะครับ ส่วนโลโก้นะครับก็จะมีการรมดำเพื่อให้ดูดุดันขึ้น แน่นอนว่าพอทำแบบนี้ปุ๊บ หลายคนนั้นก็จะหาโลโก้สีดำนั้นมาเสริมเพื่อความดุดัน ซึ่งเชื่อว่าบ้านเรานั้นก็จะมีการสั่งโลโก้แบบนี้มาแน่นอน หรือจะเอาโลโก้มาพ่นดำก็ได้นะ มีข้อสังเกตก็คือว่าแม้ในระยะหลังๆ Toyota ก็จะมีการทำพื้นหลังสีน้ำเงินสำหรับรุ่นไฮบริด แต่รุ่นนี้ไม่ได้ทำครับ คาดว่าน่าทำให้มันดูดันขึ้น เหมือนกับเวอร์ชัน จี อาร์ Sport ของบ้านเรานั่นแหละ ที่แม้ว่าจะทำจากรุ่นไฮบริด แต่พื้นโลโก้ก็ไม่ใช่ เข้ามาที่ภายในครับ ภายในนั้นก็จะมีรายละเอียดที่เหมือนกับ Corolla Minor Change เลย เพราะว่ารุ่นนั้นเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ นอกจากชุดเครื่องเสียงนะครับ ที่จะลดเหลือแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น แต่หน้าจอยังคง แปด นิ้วเหมือนเดิม แต่มาตรวัดนะครับกลับดูเรียบง่ายกว่าทุกเวอร์ชันเลย แม้กระทั่งเวอร์ชันบ้านเรานะครับ ที่จะมีทั้งแบบจอเล็กและจอใหญ่นะครับ แต่ทำไมจอถึงดูอลังการกว่าของบ้านเรายังไงไม่รู้นะ ส่วนเบาะนั่งนะครับก็ทำมาเป็นแบบหุ้มผ้าแล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีน้ำเงินเล็กๆ ทั้งนี้นะครับรุ่นย่อยที่เห็นนะครับก็คือรุ่น เอส อี ซึ่งเป็นรุ่นกลาง ยังไม่ใช่รุ่น เอ็กซ์ เอส อี ที่เป็นรุ่นท็อป ซึ่งมาดูกันว่าถ้าเกิดรุ่นนี้มีภาพจริงออกมาปุ๊บ จะมีออปชันอะไรที่เพิ่มเติมแบบเห็นรูปเป็นรูปธรรมเลยนะ และเมื่อนั้นจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่ถูกลดทอนจากรุ่นเบนซินปกติในรุ่น เอ็กซ์ แอล อี นั่นแหละ ระบบความปลอดภัยก็อัปเกรดเป็น Toyota Safety Sense เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วมันปรับตรงไหนบ้างอะ เริ่มจากระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ สามารถทำงานตอนทางแยกได้ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ทำงานทุกย่านความเร็ว และลดความเร็วขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยให้รถนั้นอยู่ในเลนตั้งแต่เตือนพวงมาลัยช่วย และให้รถนั้นอยู่กลางเลน ไฟสูงนั้นก็เปิดปิดอัตโนมัติได้เช่นกัน พร้อมระบบหลบสิ่งกีดขวางเมื่อเจออุปสรรค ระบบเตือนมุมอับนะครับ ก็จะเตือนทั้งด้านข้างขณะถอยหลัง และกำลังเลี้ยวได้อีกด้วย เครื่องยนต์นั้นมีแบบเดียวนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Hybrid Dynamic Force ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยสอง นิวตันเมตร พอมารวมกันปุ๊บได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และมีเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี เท่านั้น ซึ่งเครื่องยนต์นี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Corolla Cross เวอร์ชันยุโรปที่บอกเลยนะครับว่าแรงที่สุดในบรรดา Corolla Cross Hybrid แล้วแหละ เพราะว่าที่เหลือนั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรที่อาจจะไม่ค่อยทันใจสักหน่อยสำหรับยุคนี้นะ แต่ยังไงก็ตาม คาดว่าน่าจะมีการปรับปรุงไส้ใน หรืออาจจะโละทิ้งระวางเครื่องนี้แทนสำหรับตลาดอื่นๆนะ ส่วนตัวเลือกนะครับก็มีให้เลือก ห้า รุ่นย่อยนะครับ แน่นอนนะครับว่ารุ่น L ที่เป็นรุ่นต่ำสุดนั้นก็ถูกดีดทิ้งไปโดยปริยาย และก็จะมีรุ่นไฮบริดสามรุ่นก็คือ เอส เอส อี และ เอ็กซ์ เอส อี ตามลำดับ แน่นอนว่าราคาก็ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ ยังไงก็ตามนะครับสำหรับความคืบหน้านั้นมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจเพิ่มเติมนอกจากที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ